สวัสดีครับ เรามาดูงานติดตั้งนะครับ BYD นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวเล็กนะครับ โลมาน้อยนะครับ ตัวใหญ่ก็สามารถติดตั้งได้เหมือนกันนะครับ วันนี้นะครับก็จะให้ดูตัวกล้องที่เราติดตั้งเข้าไป คือเป็นกล้องหน้าหลังนะครับสำหรับรถไฟฟ้านะครับ การเดินสายบอกเลยนะครับ ไม่มีการตัดต่อหรือแคปสายไฟ โอ พี ดี ทู USB นะครับ ไม่ต้องนะครับ ไม่เกะกะแน่นอนนะครับ คือจ้ำตรงจากกล่องฟิวส์เลยนะครับ มีช่องว่างเยอะแยะนะครับ รุ่นนี้นะครับ เรามาดูตัวกล้องกันก่อนเลยนะครับ ผมจะให้ดูมุมมองด้านหลังกันก่อนนะครับ การเดินสายของตัวกล้องกับรถรุ่นนี้นะครับ ตัวเล็กนะครับ BYD นะครับ เออตัวกล้องจะอยู่ตรงนี้ ถ้ามองจากเข้าไปเห็นไหมครับ อยู่ข้างในตรงนี้เลย จะอยู่ตรงกลางพอดี เห็นไหมตรงหมุด ตรงตรงนี้ ฉลามนี่เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ภายในนะครับมาดูกันนะครับ การเดินสาย คือจะเก็บให้เรียบร้อยเลยนะครับ จะซ่อนสายจริง ๆ เห็นไหมครับ อันนี้คือกล้องหลังจะไม่เห็นสายพาดลงมาแล้ว คือเราจะซ่อนให้ดีเลยนะครับ ใครชอบแบบนี้นะครับ ติดต่อทางเพจได้นะครับ การเดินสายตรงนี้ไม่ต้องแกะนะครับ ตรงนี้ ถ้าแกะมันจะเป็นคราบกาวหรือใครโดนแกะตรงนี้สังเกตได้เลย มันจะไม่สนิทแหละ ตรงนี้ อันนี้คือไม่ได้แกะนะครับ เหมือนเดิมไม่มีคราบกาวสีดำนะครับ เห็นไหม ใครพลาดไปแล้วก็ไม่เป็นไร ดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็คนต่อไปก็ไม่ต้องโดนเจ็บอีกนะครับ ต่อมามาดูมุมมองของกล้องหน้า คือกล้องหน้านี่ก็คืออยู่ตรงนี้เลยนะครับ มาดูกัน ให้อยู่ตรงกลางพอดีเลยนะครับ รับประกันนะครับ ไม่รบกวนเซ็นเซอร์แน่นอน เห็นไหม ไม่ต้องมาติดไว้ตรงนี้ ให้มันระบายความร้อนเถอะตรงนี้ แล้วก็ไม่เห็นสายพาดมา คือเราซ่อนเข้าข้างในเลยสายนะครับ จะอยู่ตรงกับเซ็นเซอร์พอดีสายมันซ่อนไปนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับมุมมองกล้องหน้านะครับ ถ้าอยู่ตรงกลางอ่ะมาดูตรงนี้ ถ้าเรานั่งแถวสองส่องไปก็ไม่ได้มีเกะกะอะไรก็เห็นไหม เห็นไหมครับ ไม่ใหญ่มากกำลังพอดีนะครับ แล้วก็มุมมองของตัวกล้องหลัง อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับดำๆเห็นไหมตรงป้ายลูกศรพอดีเลย ชี้พอดีเลยเห็นไหมครับลูกค้า แล้วที่เสียบบุหรี่เราไม่ต้องมาแกะเพื่อที่จะแคปสายไฟกับช่องจุดบุหรี่ไม่ต้องนะครับ ถ้าแกะแล้วตรงนี้มันจะไม่สนิทเหมือนเดิม มันจะไม่สวย อะไรที่ไม่สวยเราไม่ทำนะครับ บอกเลยจบจบสวย ใช้งานแบบยาวๆ ระบบไฟไม่โชว์ ประกันศูนย์ไม่ขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย สนใจงานติดตั้งแบบนี้นะครับ ติดต่อทางเพจนะครับ รถไฟฟ้าเราทำได้ เบนซ์ บี เอ็ม เราก็ทำมาแล้ว BYD ไม่ยากครับ ไม่ยากนะครับ สวัสดีครับ